เราเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะเพื่อนๆ อันนี้ของนาเล็กนะคะเพื่อนๆ นางเก็บนางเก็บเฉพาะลูกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ นางไม่ยอมไปเก็บลูกเล็ก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่ย่า กับป้าวีนะคะ พามา เก็บยัวแบ่หรือว่าสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ เราก็มีอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยค่ะ ด้านหลังนี้เลยนะคะ ไปค่ะ
เฮ้ยมันมีสองซอสนี่จะเอาซอสแบบที่พี่ชอบ
นี่ค่ะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่ามีสองซอส
นี่ค่ะ
ซอสยังไงอีกล่ะ
อันนี้สองอย่าง อืม นี่ก็หวาน
เฮ้ยลูกเยอะเลยนะ
เออ
ผสมได้ละสิบแปดโคนอ่ะ
เฮ้ยสิบแปดโกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เท่าไหร่เนี่ย
แต่ยาย
ฮะ
ฮัลโหลหน่อย เซฮัลโหลสิ
หาย
แล้วดูป้าวิ
โลเท่าไหร่ยังไม่รู้เนี่ยเก็บกันใหญ่แล้วเนี่ย
หายยูทูบแบร์เด้อเด้อ
<laughs>
วันนี้เราจะมาเก็บย้อแบนะป้าธัญญาไม่ค่อยอยากจะมาเพราะป้าธัญญาอยากไปเก็บเห็ดค่ะแต่ป้าวิอยากอยากจะไปเก็บย้อแบ
อืมหวานน้องธัญญา
หวานใช่ไหมคะ
อืม
โอเค ทุกคน พวงนี้เยอะค่ะ ขออภัย วันนี้อากาศดีมากค่ะ ยี่สิบห้า องศาเพื่อนๆ พี่ยาอยากได้ที่แบบว่าลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ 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 อืม เพื่อนๆ อย่างเงี้ย สดดี แต่ลูกเล็กๆก็หวานนะเพื่อนๆ ลูก ลูกเล็กๆอ่ะเขาก็ฉ่ำดีนะ พี่ยาว่านะ
กลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ทุกคน
ไม่ตรงนี้ไอ้
นะคะเดี๋ยวพี่ย่าจะลองชิมให้ดูนะว่ารสชาติจะอร่อยหรือ
ตรงนี้ตรงเนี้ยมันมันมันใกล้คนคนคนเก็บกันเราไปไกลๆก่อน
หรือว่าอะไรยังไงนะ <laughs>
ดูก่อนเพราะว่ามันบอกว่ามีสองสอง
อืม หวาน
มันดีมันดีกว่าเห็ดนะเพราะถ้าเราไปเจอเห็ดนี่เรา
<laughs> เมื่อกี้จะไปเก็บเห็ดน้องธัญญา
<laughs> อืม หวานค่ะทุกคน
นี่มาถ่ายรูปก่อนนี่ส่งให้
อืม ไปค่ะ ไปเก็บกัน โอ้ตรงนี้เพียบเลยเพื่อนๆ ดู ตรงนี้ไม่มีคนเก็บเลยเนาะ ดู ใครที่ชอบกินตำสตรอเบอรี่นะ เพื่อนๆ เก็บลูกอย่างเงี้ยไปตำเนาะ อร่อยสุดๆไปเลย เพื่อนๆดูลูกนี้ใหญ่มาก ลูกนี้ใหญ่ เดี๋ยวพี่ย่าจะกินเลยค่ะลูกนี้ หวาน อืม ลูกเล็กๆหวานกว่าลูกโตๆอีกเพื่อนๆ อืม อืมฉ่ำ อืม โอ้ย พี่ย่าก็ แพ้ละอองเกสร อุ้ยเพื่อนๆ ดกมากเลยอ่ะ ถ้าเก็บไม่ทันมันก็เน่านะเพื่อนๆ มันต้องเก็บให้ทัน นู่นค่ะ เต็มสวนเลย เก็บได้หมดเลย
มันน่าจะมาตรงนั้น
สองป้านะคะกำลังโสเลกันนะคะ
เนี่ยมันบอกให้มาทางนี้เราวิไม่เคยมาวิจะทำไง
โอ้ทุกคนมีแต่ลูกใหญ่ๆทุกคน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  ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อ้อมกันอยู่เนี่ย
ดูเพื่อนๆ ลูกใหญ่มาก อืม อืม หวานค่ะ ไม่ค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวพี่ย่าจะกินให้ดูนะคะ สด เก็บสดๆจากต้นอย่างเงี้ยมันหวานมากเลยค่ะ อืม หวานอร่อยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เพื่อนๆ สตรอเบอรี่นะคะ ภาษาเดนส์หรือภาษาเดนมาร์กเรียกว่ายัวแบนะคะ เดี๋ยวพี่ย่าจะขึ้นชื่อเอาไว้ให้นะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ย่าจะเขียนคำอ่านไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ ทุกคนดูพุ่มนี้ค่ะ ถ้าเป็นของญี่ปุ่นเขาจะปลูกในโรงเรือน แต่ของเดนมาร์กนี่เขาปลูกธรรมชาติเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วดินของเดนมาร์กอ่ะเป็นดินที่ดีมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ข้าวโพด หรือว่า ถั่วลันเตาที่เดนมาร์กเขาปลูกอ่ะ มันจะหวานมากๆเลยค่ะ ดินเขาอ่ะพี่ยาก็ไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาใส่ในดิน ดินเขาดีมากเลยค่ะเพื่อนเพื่อนๆดูมุมนี้นะคะ ดู เขากำลังจะโต แหมแหมแหม เขาก็หนุกหนานเขานะตัว ทุกคน ทุกคนดู เต็มไปหมดเลยค่ะนู่น สนุกจังเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ใหญ่ดีค่ะ อืม เพื่อนๆ เดี๋ยวเราเอาลูกนี้ค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่ดี ก็ลูกนี้ด้วยเนาะ ลูกนี้ก็ใหญ่ สุกแดงดี นี่ค่ะ สุกหลังแดงดีค่ะ ก็ อันนี้ก็สุกหลังแดงดีเหมือนกัน โอ้ยดูพุ่มโน้นเพื่อนๆดูพุ่มโน้น อ๋อมีผึ้งด้วยนะ อืม ดูลูกนี้เพื่อนๆ ลูกนี้ยังไม่สุกเท่าไหร่ แต่เราก็เก็บไปเพราะว่าใหญ่ดีนะจ๊ะ รังผึ้งนะคะ รังผึ้งเขาต้องตอม ของธรรมชาติเนาะ มันหอมมันหวาน นี่ค่ะ พี่ยาขี้เกียจเก็บแล้วอะทุกคน พี่ยาว่า พี่ยาว่าพี่ยาจะไปเก็บโยแบเอ้ยจะไปเก็บไอ้นั่นนะทุกคนถั่วลันเตา นู่นสองป้าป้าเล็กกับป้าวิค่ะทุกคนเก็บอยู่ฝั่งนู้นค่ะ แล้วก็อยู่ตรงนู้นก็มีฝรั่งพ่อลูกนะเขาเก็บอยู่จ้ะเราเอาแต่ลูกใหญ่ๆนะเพื่อนๆเราสวยเลือกได้เราก็เอาแต่ลูกใหญ่ๆนะฝั่งนี้ลูกใหญ่มากคนละพัน ตะกี้เป็นคนละพัน โอ้ยฝั่งนี้โคตรหวานเลยหวานจ้วยๆเลย อุ้ยรู้งี้มาเก็บฝั่งนี้ก่อนดีกว่าฉันไปเก็บอะไรฝั่งโน้นวะเนี่ย อืมฝั่งนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆอึมๆอวบๆอุ้ย หวานอ่ะ อืม อืมหวาน ทุกคนดู ทุกคนดู แล้วก็ดู มุมนี้ทั้งใหญ่ทั้งสวยไม่น่าป้าเขาถึงเก็บอยู่ฝั่งนี้เพื่อนๆดูดิ อ๋อ ป้า มันจะลูกใหญ่ๆ อ๋อ เยอะมากเลยฝั่งนี้ ตายแล้ว โอ้ เดี๋ยวพี่จะกิน อืม หวาน อันนี้ของนาเล็กนะคะเพื่อนๆนางเก็บนางเก็บเฉพาะลูกใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆนางไม่ยอมไปเก็บลูกเล็กกับพี่ย่าเลย นี่ค่ะ ทุกคนมาดูของป้าวิ
เอาถุงเอาถุงไม่ออกกัน
ดูของป้าวิค่ะทุกคน นี่นางก็เก็บแต่ลูกใหญ่ๆเช่นเดียวกันเก็บอยู่พันเดียวอ่ะทุกคน
พันนั้นมันไม่อร่อยพันที่เธอไปทำทุแบ้ทุแบ้น่ะ
<laughs>